ค่ะและนี่ก็คืออีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพิจิตรค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมีครีมอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสบู่นะคะแล้วก็มียาสีฟันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแชมพูสระผมนะคะ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
เป็น
ชื่อว่า
บ้านหอมนวลค่ะ
บ้านหอมนวลนะคะ
ค่ะเป็นเป็นสมุนไพรที่กลิ่นหอมหอมนวลนวลนะคะชวนหลงไหลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรธรรมชาติเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นขมิ้นชันค่ะ
ค่ะ
เป็นขมิ้นชันผสมว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้สรรพคุณนะคะจะช่วยในเรื่องของลดผดผื่นคันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำเหลืองเสียนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าหรือว่าง่ามเท้าที่มีปัญหาอย่างใส่สมมุติว่าใส่ถุงเท้าใช่ไหมคะ แล้วมีอาการคันตามง่ามเท้านะคะตัวนี้เมื่อลองใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกที่สัมผัสเราจะมีความรู้สึกว่าอาการคาวอาการคันเนี่ยนะคะ มันจะทุเลาเบาบางลงค่ะ
อื
แล้วก็ผื่นที่เป็นตามคอที่แพ้เหงื่อนะคะ
ม
ที่มันเป็นแดงๆปื้นๆนะคะ มันก็จะจางลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าใช้ดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กลิ่นมันจะหอมๆอะค่ะ ละมุนละมุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ของเราจะปลูกเองนะคะ และตอนนี้กำลังที่จะส่งนะคะผ่านมาตรฐานของ
ค่ะ
จี เอ พี ค่ะ เป็นว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาซีดค่ะตัวนี้จะมีสรรพคุณนะคะ
ค่ะ
ช่วยทำลดพวกรอยแผลไหม้ที่แสงแดดอะค่ะ ก็ผิวหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ทำให้หัวสิวเนี่ยลดมันจะยุบตัวลงอะค่ะ แล้วก็ลบรอยแผลเป็นด้วย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของน้ำนมข้าวด้วยนะคะ
อืม อืม
ใช้ได้สำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะสำหรับผิวแพ้ค่ะ
โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มีทั้งตัวครีมอาบน้ำนะคะ
มี
แล้วก็มีทั้งสบู่ค่ะ
สบู่
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสบู่ตัวนี้นะคะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะ จะเป็นยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟัน
ตัวนี้ค่ะ ยาสีฟันนะคะ
แบบนี้
จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นพืชพื้นถิ่นนะคะ ก็เป็นข่อย ข่อยปกติสังคนเราสมัยก่อน คนไทยสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราจะใช้กิ่งข่อยมาทุบแล้วก็แปรงฟันใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ใบข่อยนะคะสำหรับถูฟันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะไม่มีแปรงสีฟันเราจะไม่มียาสีฟันนะคะทีนี้เนี่ยด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยมาเป็นผลิตภัณฑ์ข่อยอินทรีย์นะคะ เป็นยาสีฟัน
อืม
ตัวนี้ก็จะมาผสมผสานนะคะกับ
ค่ะ
พืชสมุนไพรตัวอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นการพู
ค่ะ
นะคะ ช่วยมีอาการลดการอักเสบนะคะแล้วก็มีชะเอมเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกมิ้นท์มิ้นท์ก็ให้ความสดชื่นค่ะ
อื
ตัวนี้จะมีความสดชื่นอยู่นานสักนิดนึงนะคะค่ะ
ม ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
เห็นว่า
แล้วตัวข่อยก็จะทำให้ฟันแข็งแรงด้วยนะคะค่ะ
เห็นว่าเขียนว่าข่อยอินทรีย์คือมีอินทรีย์ด้วยคือหมายถึงยังไงเอ่ย
อ๋อข่อย เอ็น ซี ก็คือเป็นพืชพื้นถิ่นที่ขึ้นโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เราก็จึงเรียกว่าข่อยอินทรีย์ค่ะ
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าไม่ได้คือไร้สารเคมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเป็นพืเป็นพืชสมุนไพรที่เราปลูกด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
อ่าเป็นพืชสมุนไพรพื้นถิ่นที่ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ
พื้นถิ่น อื ม
โดยที่เราไม่ต้องปลูก โดยที่ไม่ต้องใส่สารเคมี เขาก็จะขึ้นเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมันมีอยู่โดยธรรมชาติทั่วๆไปนะคะ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะมีอย่างอื่น
ค่ะจะไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นตัวเชื่อมทำให้มันเป็นครีมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีแชมพูนะคะ แชมพูสระผมตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แชมพูสระผมตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมอยู่อ่าสมุนไพรหลายตัวด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะคุณสมบัติช่วยอาการคันหนังศีรษะนะคะ และตัวที่โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นตัวมะกรูดค่ะ มะกรูดขมิ้นชันว่านหางจระเข้ใบหมี่นะคะ แล้วตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็นใบกระท่อมค่ะ
ใบกระท่อมโอ้โห
ใบกระท่อมใช่ค่ะใบกระท่อมตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นคุณสมบัติที่ให้โทษอย่างเดียวนะคะให้คุณประโยชน์ด้วยนะคะใบกระท่อมถ้าเราดึงสารสำคัญของเขาออกมาใช้นะคะ
ค่ะ อืม
ให้ถูกที่ถูกทางนะคะ มันก็จะให้ให้คุณสมบัติที่ดีนะคะ
ค่ะ
คุณสมบัติตัวนี้ช่วยในเรื่องลดอาการคันหนังศีรษะค่ะค่ะ
โหดีมากๆเลยนะคะ
ซึ่งมีส่วนผสมอยู่ในแชมพูสระผมค่ะ
อ่าแชมพูสมุนไพรบ้านหอมนวลนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาก็ลองใช้ดูได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะของเรานี่ก็คือจะใช้เพียงนิดเดียวนะคะ และของเราจะไม่ได้ใช้ครีมนวดค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวบ้านหอมนวลจะมีเซรั่มบอระเพ็ดนะคะ
โอ้โห
ที่จะมาใช้คู่กับยาสระผมตัวนี้นะคะ โดยที่ว่าเราจะไม่ต้องใช้ครีมนวดผมเลยค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ